เฮ้ยเบลออกไม่ได้ว่ะมึงดูดิล็อกคอเปล่า แล้วกูจะออกรถยังไงวะเนี่ยแม่งจอดก็ไม่ดี ปล่อยยางแม่งอ่ะ จอดรถไม่ดีแล้วยังล็อกจอดรถไม่ดีเจออย่างนี้
เดี๋ยวไปปล่อย
จอดรถไม่ดีใช่ไหมจอดรถไม่ดี เออ
เฮ้ย รถใครวะ แบบนี้ดีกว่า
ไหลกันมันเลยเจ๊ไหลกันมันเลย
เหี้ยรถกู เฮ้ย ใครวะ
เร็วๆหนักชิบหาย
อย่าแบนอย่าแบนอย่ากูแบนอีก ใครวะแม่ง โอ้ยเพื่อนกูจอดรถแบบแว้นมากเลยไปไปไปเรียนไปเรียนกูก็ไม่มีที่จอดจริงเลยกูก็จอดอย่างเงี้ย
จอดนั่นแหละ
ชีวิต ไปเรียน
เดี๋ยวคุณครับจอดแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมมันจอดไม่ได้ก็รีบไปเรียนนะที่ก็ไม่มี
เออ ไปเรียนแค่แป๊บเดียวเอง
ไม่ได้ครับไม่ยังไงก็ไม่ได้ครับแล้วคนอื่นมาจอดแล้วครับแล้วคนอื่นจะออกยังไงครับ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเดี๋ยวเขาก็ขยับกันเอง
เออเดี๋ยวเขาขยับเออเนี่ยคน
เอาไม่ได้ครับแล้วคุณล็อกคอไหมครับลองดูครับแล้วคุณเขาจะออกได้ไหมครับ อ้าวล็อกคอด้วยครับ
ครับแล้วคุณล็อกคอครับคุณว่าคุณรีบแล้วถ้าสมมติว่ามีคนรีบกว่าคุณนะครับแล้วเขาจะออกรถยังไงครับ
ก็แล้วไงก็รีบไปเรียนอ่ะ
ก็รีบไม่ได้ครับคุณต้องจอดให้เป็นระเบียบครับคุณรู้ไหมครับแล้วคุณล่ะครับจอดรถอย่างนี้คุณรู้ไหมครับ
ก็อยากจอดตรงเนี้ย
ไปเรียนแค่แป๊บเดียวเอง
อย่างเงี้ย ไม่ครับจอดรถแบบนี้จอดได้2 คันนะครับ2 คันนี้จอดได้เลยแล้วมีที่เยอะแยะนะครับ
เป็นขอไปจอดนิดเดียวไปเรียนแป๊บเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
ใช่
เออนี่เดี๋ยวลงมาแล้วเนี่ย
ไม่ได้ครับแป๊บเดียวถ้าคนมีคนอื่นรีบอยู่นะครับไม่ใช่ว่าคุณรีบอย่างเดียวครับที่อื่นก็มีจอดครับถ้าคุณจอดแบบนี้ที่คุณพูดมามันไม่ถูกนะครับที่คุณจอดรถแบบนี้ถ้าสมมติว่าทุกคนคิดแบบคุณอ่ะเขาก็จะจอดรถแบบนี้กันแล้วเขาก็จะไม่มีที่จอด ผมอยากบอกนะคะว่าอุบัติเหตุอ่ะมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาไม่ใช่ว่าคุณจะคิดจะจอดแบบนี้ก็ได้ คุณลองคิดดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้มีคนจอดแบบนี้แบบคุณแล้วมีคนมีรถมาชนคุณ คุณจะเป็นแบบไหนครับคุณจะรู้สึกแบบไหนครับลองคิดย้อนกลับดูนะคะว่าคุณเคยทำอะไรผิดหรือเปล่า ลองคิดดู
เค ยอมเสียเวลานิดนึงก็ได้ ไป
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
รถเข้าอ่ะ
เรียนอะไรวะ
อังกฤษว่ะ
อังกฤษเหรอรอกูแป๊บ
ไป เหยียบรถก่อนอ่ะ
อังกฤษรถยากอ่ะเร็ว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  เดี๋ยวเห็นไหมกูบอกมึงแล้วจอดได้2 คันเชื่อกูสิเออเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแม่งติดกระจกอันนี้ว่ะ
เออเร็วดิเอาเขาดิ เฮ้ยเสร็จยังวะ
เสร็จแล้วอ่ะแล้วไปเรียนกัน
เห็นไหมกูบอกแล้วเห็นไหม2 คันป้าไปเรียนเถอะแก
ครับจอดรถให้ถูกที่นะครับ ต้องจอดแบบนี้นะครับ คุณไม่ต้องรีบไปเรียน ขอเพียงแค่คุณจอดรถให้ถูกที่นะครับ อุบัติเหตุก็ไม่เกิดขึ้น แล้วคุณก็มีที่จอดเยอะแยะนะครับ ครับโทษของการจอดรถไม่เป็นที่นะครับก็จะทำให้คุณเสียเวลาครับ แล้วก็จะทำให้คุณทะเลาะวิวาทกับคนอื่นด้วยนะครับ ในการถกเถียง บางคนอาจจะแกล้งคุณโดยเอารถไปไว้กลางถนนก็ได้นะครับ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ รถคุณก็ต้องเสียด้วยนะครับ คุณก็ต้องเสียค่าซ่อมรถ คุณจอดรถที่ถูกที่ดีกว่าครับ ดีกว่าที่คุณจะต้องมาเสียตังค์เพื่อที่จะไปซ่อมรถครับ ขอบคุณ
งั้นเราควรทำประโยชน์ให้สังคมโดยการติดป้ายรณรงค์
เพื่อปลุกจิตสำนึกของคนไทยและนักศึกษาไทย ไปแก let's go ติดป้าย
ลมพัดติ่ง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 ดังพื้นกระดิ่งแข็งเมืองเลยยังจำคำที่เคยว่าบ่เคยโอ้ยไม่รู้แล้วยกมือขึ้นบายบาย
อย่าลืมจอดรถให้ถูกที่แล้วชีวิตคุณจะดีดีอย่าลืมจอดรถให้ถูกที่อะค่ะ